คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด PODCAST
เรื่องบนเตียง
ป้าข้างบ้าน
บุพการีที่เคารพ
ลับลมคมไทย
เอาดีเข้าตัว
จันเจ้าขา
เกษตรเงินล้าน
ช่างประจำบ้าน
อังกฤษติดปาก
ฟังจีนไปด้วยกัน
และคนคุยข่าว PODCAST
สิบเอ็ด รายการใหม่ที่น่าฟังทั้งนั้น
แล้วจะฟังได้ทางไหนเนี่ย
ก็เปิด YouTube แล้วไปฟังที่ช่อง พี อาร์ ดี เจ็ด PODCAst เริ่ม หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไป ต้องติดตามฟังให้ได้นะทุกคน
เรื่องดีๆ มีทุกวันแค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด PODCAst
มาร่วมกันปรับวิถีชีวิต ฟื้นฟูกิจกรรมทางกาย เตรียมพร้อมรับมือกับโรคอุบัติใหม่ เพื่อคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี ร่วมกันค้นหาคำตอบได้ในรายการ เอาดีเข้าตัว เพราะเรามุ่งหวังให้คนไทยทุกคนมีสุขภาวะที่ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเอาดีเข้าตัว สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสระแก้ว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ดิฉันนางสาวศิริธาร ธาตุทองเหลือง นักวิชาการสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว รับหน้าที่พูดคุยกับคุณผู้ฟังในวันนี้วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวสระแก้วทุกคน นั่นก็คือการส่งเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในเด็กวัยเรียน ความสำคัญการส่งเสริมในเด็กวัยเรียน เด็กวัยเรียนเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโตทั้งร่างกายและจิตใจ ช่วยให้เด็กเติบโตอย่างสมวัย มีพัฒนาการที่สมดุลทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา เช่น การออกกำลังกาย โภชนาการที่เหมาะสม รับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ และการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันส่งเสริมการออกกำลังกายในเด็กวัยเรียน ให้เด็กออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ หกสิบ นาที จะช่วยให้เด็กแข็งแรง กล้ามเนื้อและกระดูกเจริญเติบโตดี ช่วยพัฒนาสมาธิ ความจำ และอารมณ์แจ่มใส เช่น การวิ่ง เล่นกีฬา เต้นแอโรบิก ปั่นจักรยาน หรือเล่นกลางแจ้ง จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง กล้ามเนื้อและกระดูกเจริญเติบโตดีลดความเสี่ยงโรคอ้วน ช่วยให้เด็กอารมณ์ดี สมาธิดี และนอนหลับได้ดีขึ้น โดยผู้ปกครองและครูสามารถส่งเสริมได้ง่ายๆ ด้วยการชวนเด็กออกกำลังกาย เล่นกีฬา หรือจำกัดเวลาหน้าจอและลดการเหนื่อยนิ่ง พฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง เป็นพฤติกรรมที่ใช้พลังงานน้อยมาก ระหว่างนั่ง นอน หรืออยู่ในท่าที่ไม่ขยับตัว โดยไม่รวมการนอนหลับ พบได้มากในเด็กวัยเรียน และเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญทำให้เด็กเคลื่อนไหวน้อย อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ การเรียนและอารมณ์ กิจกรรมทางกายที่ไม่ใช่แค่กีฬา หนึ่ง กิจกรรมพื้นฐานในชีวิตประจำวัน เช่น เดินขึ้นบันได เดินไปโรงเรียน สอง กิจกรรมการเล่น เล่นอิสระ เหมาะกับเด็กที่สุด เช่น วิ่งไล่จับ เกมกลุ่ม สาม กิจกรรมออกกำลังกายหรือกีฬา เช่น กระโดดเชือก ฟุตบอล ว่ายน้ำ สี่ กิจกรรมแทรกในห้องเรียน เช่น ลุกนั่งสิบครั้งก่อนเริ่มบทเรียน เกมทายคำแบบขยับตัว ประโยชน์ของการออกกำลังกายในเด็กวัยเรียน หนึ่ง พัฒนาการทางสมองและการเรียนรู้ดีขึ้น สอง ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางร่างกาย สาม เสริมสุขภาพหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิต สี่ พัฒนาการด้านอารมณ์และสุขภาพจิต ห้า พัฒนาทักษะสังคม หก ลดความเสี่ยงโรคและปัญหาสุขภาพ เจ็ด นอนหลับดีขึ้น แปด กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ โรคที่พบบ่อยในเด็กวัยเรียน โรคที่พบบ่อยในเด็กวัยเรียนมักพบโรคที่ติดต่อกันได้ ได้แก่ ไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายผ่านการไอ จาม หรือสัมผัสสิ่งของร่วมกัน สอง โรคมือเท้าปาก พบในเด็กเล็กที่อยู่ในสถานที่แออัด เช่น โรงเรียนอนุบาลและประถมศึกษา สาม โรคอีสุกอีใส ติดต่อผ่านทางละอองฝอยจากการไอหรือจาม รวมถึงการสัมผัสตุ่มน้ำใสของผู้ป่วย สี่ ท้องเสียและอาหารเป็นพิษ เกิดจากการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่ไม่สะอาด แนวทางการป้องกัน หนึ่ง การรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล สอนให้เด็กล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังจากเข้าห้องน้ำ หลีกเลี่ยงการใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำหรือผ้าเช็ดตัว สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเด็กได้รับวัคซีนครบถ้วนตามกำหนด สาม ส่งเสริมให้รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เช่น ผัก ผลไม้ และโปรตีน สี่ การดูแลสิ่งแวดล้อม รักษาความสะอาดของบ้านและโรงเรียน โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการสัมผัสบ่อย เช่น โต๊ะเรียนหรือของเล่น ห้า ตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มและอาหารที่ให้เด็กบริโภค หก การสังเกตอาการและการปฏิบัติตัวเมื่อป่วย ผู้ปกครองและครูควรสังเกตอาการป่วยเบื้องต้น เช่น ไข้สูง ไอ หรือผื่นตามตัว หากเด็กป่วยควรให้หยุดเรียนและพักผ่อนที่บ้าน เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ เจ็ด การให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรค จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องสุขภาพ เช่น การแสดงวิธีล้างมือที่ถูกต้อง สอนให้เด็กเข้าใจวิธีการดูแลตนเอง เช่น การใช้ผ้าเช็ดหน้าปิดปากขณะไอหรือจาม การดูแลตัวเองของเด็กวัยเรียน นอกจากการออกกำลังกายและการป้องกันโรคแล้ว เด็กวัยเรียนควรดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ หนึ่ง แปรงฟันวันละสองครั้ง เช้าก่อนนอน สอง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง สาม รับประทานผัก ผลไม้ และดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ สี่ หลีกเลี่ยงขนมหวาน น้ำอัดลม และอาหารไขมันสูง และเนื่องด้วยปัญหาสถานการณ์ชายแดนในจังหวัดสระแก้ว มีการสู้รบและได้มีการอพยพใน สี่ อำเภอชายแดน ทำให้โรงเรียนปิด และเด็กต้องอยู่ในศูนย์อพยพ ปัญหาสุขภาพที่ตามมาของเด็กในศูนย์อพยพคือ โรคติดเชื้อ ความแออัดและสุขอนามัยไม่ดี นำไปสู่การระบาดของโรคระบบทางเดินหายใจ หวัด ปอดนวม และโรคอุจจาระร่วงหรือท้องเสีย ขาดสารอาหาร การเข้าถึงอาหารไม่เพียงพอและมีคุณค่าโภชนาการต่ำ โดยเฉพาะทารกและเด็กเล็ก ปัญหาทางโภชนาการ ภาวะขาดน้ำ ท้องเสียรุนแรง และโรคขาดสารอาหาร ปัญหาทางสุขภาพจิต ความเครียดหลังเหตุการณ์ วิตกกังวล ซึมเศร้า ฝันร้าย พฤติกรรมถดถอย เช่น ติดผู้ปกครอง ปัสสาวะรดที่นอน การดูแลสุขภาพเบื้องต้น ด้านร่างกาย สุขอนามัย เน้นการล้างมือ จัดหาแหล่งน้ำสะอาด สร้างห้องน้ำหรือส้วมที่เหมาะสม โภชนาการ ให้นมแม่ อาหารเสริมสำหรับเด็กเล็ก อาหารปรุงสุกสะอาดและน้ำสะอาด การแพทย์ จัดตั้งจุดบริการทางการแพทย์เบื้องต้น ตรวจรักษาโรคฉุกเฉิน ให้ยาพื้นฐาน ด้านจิตใจ สร้างความมั่นคง ให้กอด พูดด้วยน้ำเสียงสงบ ย้ำว่าปลอดภัย รักษาตารางกิจวัตรประจำวัน ระบายออก เปิดโอกาสให้เด็กเล่าเรื่อง หรือวาดรูป หรือเล่นบทบาทสมมุติ หลีกเลี่ยงการเปิดข่าวรุนแรงซ้ำๆ สังเกตอาการ เฝ้าระวังสัญญาณความเครียดผิดปกติ เช่น นอนไม่หลับ ฝันร้าย ปวดหัวหรือท้อง การป้องกัน ก่อนเกิดเหตุ วางแผนจัดการภัยพิบัติฉุกเฉินของชุมชน เตรียมวัคซีน อาหาร และเวชภัณฑ์ให้พร้อม ระหว่างเหตุ หลังเกิดเหตุ จัดตั้งศูนย์พักพิง ต้องมีพื้นที่เพียงพอ แสงสว่าง ระบบระบายอากาศ การสื่อสาร ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเหมาะสมกับเด็ก การสนับสนุน จัดหาบุคลากรด้านสุขภาพจิตเข้าระบบให้เร็วที่สุด และที่เป็นปัญหาในปัจจุบันสำหรับเด็กผู้หญิงคือเหา เหาในเด็กผู้หญิงพบบ่อยจากการสัมผัสใกล้ชิด พบอาการคันมาก เกาจนเป็นแผล และมีไข่เหา คือจุดขาวติดผม อาการที่สังเกตได้ คันศีรษะมาก โดยเฉพาะบริเวณท้ายทอยและหลังใบหู เกาจนหนังศีรษะถลอก เป็นแผลหรือมีรอยแดง พบตัวเหาคือแมลงตัวเล็กสีเทาหรือน้ำตาล และไข่เหาคือจุดขาวเล็กๆเกาะแน่นที่โคนผม เสียสมาธิในการเรียนหรือทำกิจกรรม วิธีการรักษา ใช้ยาฆ่าเหา ยาที่มีส่วนผสมของเพอร์มิทริน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลือกแรก ทาให้ทั่วศีรษะ แห้งแล้วล้างออก ทำซ้ำใน หนึ่ง สัปดาห์ ใช้ยาสระผมหรือแชมพูฆ่าเหาตามคำแนะนำ ทิ้งไว้ตามเวลาที่กำหนด และต้องระวังเรื่องประกายไฟหรือไดร์เป่าผม เพราะมีแอลกอฮอล์ ใช้หวีเสนียด ใช้ร่วมกับการรักษาด้วยยา สางผมเปียก อาจชโลมครีมนวด จากโคนผมถึงปลายผมทุกซี่ ซี่หวีถี่จะช่วยกำจัดทั้งเหาและไข่เหาได้ดี สมุนไพร ใบน้อยหน่า ผิวมะกรูด ตำผสมน้ำหรือน้ำมัน หมักผม มีประสิทธิภาพด้อยกว่ายาเคมี ปรึกษาแพทย์ หากรักษาโดยวิธีทั่วไปไม่ได้ผล การป้องกันการแพร่ระบาด แยกของใช้ หวี หมวก ผ้าเช็ดหน้า ผ้าปูที่นอน ตุ๊กตา ไม่ใช้ร่วมกัน ซักทำความสะอาดเสื้อผ้า ผ้าปูที่นอน หมอน ในน้ำร้อน ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส หรืออบให้แห้ง ยี่สิบ นาที เก็บของ สิ่งของที่ซักไม่ได้ เช่น หมวก ตุ๊กตา ใส่ถุงพลาสติกปิดสนิท สอง สัปดาห์ ตรวจสม่ำเสมอ ตรวจผมสมาชิกในครอบครัวและเพื่อนสนิทของเด็ก เป็นประจำ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แจ้งโรงเรียนเมื่อพบว่าลูกเป็นเหา เพื่อให้ทางโรงเรียนช่วยเฝ้าระวัง และแจ้งผู้ปกครองคนอื่น จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และการส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนในโรงเรียน หรือในศูนย์อพยพ คือการวางรากฐานชีวิตที่ดีในอนาคต หากเด็กมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจ จะช่วยให้เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญของสังคมต่อไป โดยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานส่งเสริมสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว วันนี้รายการเอาดีเข้าตัว สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสระแก้ว เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ท่านกำลังรับฟังรายการ เอาดีเข้าตัว เพราะเราอยากเห็นคนไทยทุกคนมีสุขภาวะที่ดี มาร่วมกันสร้างสังคมในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เพื่อคนไทยทุกคนมีสุขภาพที่ดี
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube P R D เจ็ด Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด PODCAST